นะฮะ ผ่าน ตัว ยู อาร์ แอล นี้เลยครับ ดี พี เอส ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช อีไฟลิ่ง ขีด เพนชั่น นะครับ ทั้งทั้งสองช่องทาง รูปแบบจะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ แต่ว่าลักษณะการใช้งานจะต่างกัน mobile ก็จะ เป็นหน้าจอใหญ่ๆ เหมาะสำหรับในการคลิกง่ายๆนะครับ ส่วนเว็บไซต์ก็จะเห็นในภาพรวมใหญ่ๆนะฮะ ท่านสามารถที่จะลงทะเบียน ในที่ใดที่หนึ่ง แล้วก็เปิดได้ทั้งสอง ทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะครับ ทีนี้เรามาเจาะในส่วนของ mobile app นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างอย่างหน้าแปดเนี่ยอย่างหน้าหกนะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่จะ ค้นหาเพื่อดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ไปที่ App Store หรือหรือว่า Play Store นะครับ แล้วก็ค้นหา Digital Pension ก็จะเจอแอปนะครับ แอปเราก็จะมีไอคอนลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเขียนว่า Digital Pension แล้วมีโลโก้ของกรมบัญชีกลางอยู่นะฮะ เสร็จแล้วเราก็กดดาวน์โหลดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อหาของแอปนะครับ สามารถกดดาวน์โหลดมานะครับ ก็จะได้ไอคอนนี้มาที่ mobile เรานะฮะ เสร็จแล้วพอเราเข้าสู่ระบบนะครับ พอเข้าเราเข้าแอปปุ๊บเนี่ย ก็จะเจอหน้านี้นะครับ จะเป็นหน้าหลัก จะเห็นได้ว่าหน้าหลักจะมีอยู่สองปุ่มด้านบนนะครับ องค์ประกอบคือมีปุ่มลงทะเบียนคำว่าลงทะเบียนคืออะไรคือ หากท่านยังไม่เคยใช้งานเข้ามาใช้งานครั้งแรก ยังไม่มี รหัสผู้ใช้และรหัสผ่านนะครับ ผมก็แนะนำให้ลงทะเบียนนะครับ อีกปุ่มหนึ่งคือเข้าสู่ระบบนะครับ อันนี้คือท่านได้ลงทะเบียนแล้วมีรหัสผ่านมี การเข้าใช้งานแล้วนะครับ สามารถกดเข้าสู่ระบบ ถ้าเกิดว่าเรากดเข้าสู่ระบบก็จะเจอ หน้าจอด้านขวานี้นะครับ เพื่อให้ใส่รหัสผ่าน นะครับ ทีนี้เนี่ย ระบบ Digital Pension นะครับพอท่านดาวน์โหลดมาเนี่ย พอท่านลงทะเบียนเนี่ยระบบก็จะตรวจสอบว่าท่านเนี่ย เป็นข้าราชการ เป็นลูกจ้าง เป็นผู้รับเบี้ยบำนาญหรือเป็นประชาชนทั่วไปนะครับ ก็จะเห็นสิทธิ์ในการใช้บริการเนี่ยต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมลองดูนะฮะ ในขั้นตอนแรกคือการลงทะเบียนก่อนนะครับ ผมจะคลิกไปที่ลงทะเบียน ถ้าเกิดเป็นการเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ พอกดลงทะเบียนปุ๊บเนี่ย ระบบจะถามท่านว่าท่านจะลงทะเบียนในฐานะบุคลากรภาครัฐ หรือว่าลงทะเบียนในฐานะทายาทนะครับ คำว่าลงทะเบียนในบุคลากรภาครัฐคือ ท่านลงในฐานะตัวท่านเอง เพื่อที่จะขอยื่นขอรับเงินบำเหน็จบำนาญหรือตรวจสอบการสั่งจ่าย หรือจะดาวน์โหลดหนังสือสั่งจ่าย หรือว่าจะ บันทึกค่าลดหย่อน อะไรที่เป็นตัวท่านเอง ท่านจะต้องลงทะเบียนในฐานะบุคลากรภาครัฐนะครับ ส่วน อีก อีกปุ่มหนึ่งด้านล่างที่เขียนว่าลงทะเบียนในฐานะทายาทนะครับ ความหมายคือท่านต้องเป็นผู้รับมอบอำนาจจากส่วนราชการนะครับ คือท่านต้องไปมีการพบนายทะเบียน และนายทะเบียนมีการ บันทึกในระบบว่าท่าน เป็นผู้รับมอบอำนาจนะครับ ท่านจึงจะสามารถลงทะเบียนในฐานะทายาทได้เพื่อขอบำเหน็จตกทอดนะครับ เพราะฉะนั้นการลงทะเบียนมีสองส่วนนะครับ มาที่ส่วนแรกก่อนนะครับ การลงทะเบียนในฐานะบุคลากรภาครัฐนะครับ เมื่อเรากดลงทะเบียนในฐานะบุคลากรภาครัฐนะครับ เราจะมีขั้นตอนอยู่สี่ขั้นตอนด้วยกันนะครับท่านเห็นเป็นตุ่มๆอยู่ด้านบนนะครับ หนึ่งถึงสี่นะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเขาจะให้ใส่ข้อมูลของผู้ลงทะเบียนก่อน นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดส่วนตัวเป็นเลขประจำตัวประชาชนนะครับ ส่วนที่สำคัญสำคัญก็คือเลขควบคุมหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ อันนี้เราจะมีการตรวจสอบ กับ ทะเบียนราษฎร์กรมการปกครองด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่ท่านกรอกมาเนี่ย ถูกต้องหรือไม่นะครับ และมีตัวตนจริงไหมนะครับ พร้อมกันนั้นเองเราก็จะมีการตรวจสอบกับฐานข้อมูลบุคลากรภาครัฐด้วยนะครับ ว่าท่านเป็นบุคลากรภาครัฐจริงหรือไม่นะครับ ถ้าสิ่งที่ท่านกรอกเนี่ยถูกต้องนะครับ และตรงกับฐานข้อมูลนะครับเราก็กดถัดไปนะครับ พอกดถัดไปปุ๊บเนี่ย ระบบจะมีให้ท่าน ถ่ายรูปใบหน้านะครับ ผ่านโมบายนะครับ ซึ่ง ตรงจุดนี้เองเนี่ย ระบบไม่ได้บังคับนะครับ ว่าจะต้องถ่ายหรือไม่ถ่ายนะครับ แต่ถ้าท่านถ่ายเนี่ยรูปท่านก็จะปรากฏในแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็จะไปปรากฏในระบบทะเบียนประวัติด้วยนะครับ ของส่วนของนายทะเบียนนะฮะ ถ้าท่านไม่สะดวกท่านสามารถกดข้ามตรงนี้ได้นะครับ จะมีปุ่มข้ามอยู่ หรือถ้าท่านมีรูปถ่ายท่านเองอยู่แล้วในเครื่องสามารถกดเลือกรูปได้นะครับ จากตรงนี้นะฮะ เป็นการถ่ายภาพนะครับ ในผ่านขั้นตอนแรกไปแล้วนะครับ เรามาสู่ขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนที่สองเนี่ยเราจะมีการ ยืนยันตัวตนผ่าน โอ ที พี นะครับ ด้วยอีเมลนะฮะ เราก็จะมีการส่ง โอ ที พี ตามอีเมลที่กรอกจากในขั้นตอนที่หนึ่งเมื่อสักครู่นะครับ ท่านก็ไปเปิดอีเมลท่านนะครับ ตามที่ได้แจ้งลงทะเบียนไว้ตอนแรกนะครับ แล้วก็กรอกหมายเลข โอ ที พี หก หลักตามเวลาที่กำหนดนะฮะ ตอนนี้กำหนดอยู่ ห้า นาทีนะครับ ก็เราใส่เรียบร้อย แล้วก็กดยืนยัน โอ ที พี ไปนะครับ เสร็จแล้วในขั้นตอนที่สามเนี่ยก็จะเป็นการตอบคำถามเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีสองชุดคำถามให้ท่านเลือกนะฮะ ในขั้นตอนนี้เองบางชุดคำถามเนี่ยท่านต้องต้องเลือกก่อนนะครับ เพราะบางชุดคำถามอาจจะไม่มีในระบบบุคลากรภาครัฐนะครับ อย่างเช่น ชื่อบิดามารดาท่านอาจไม่ได้แจ้งไว้แต่ในคำถามมีนะครับ ท่านอาจจะเลือกคำถามที่ ที่ท่านสามารถตอบได้และเคยแจ้งกับนายทะเบียนไว้นะครับ อย่างเช่น เลขที่บัญชีที่รับเงินเดือนนี้เป็นต้นนะครับ หรือวันที่เข้ารับราชการนะฮะ ท่านสามารถเลือกคำถามที่เหมาะสมกับตัวท่าน แล้วก็ที่เคยได้แจ้งกับนายทะเบียนไว้นะฮะ พอเราตอบคำถามเรียบร้อยนะครับ เรากดยืนยันอีกรอบหนึ่ง ก็จะไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือการกำหนดรหัสผ่านนะครับกำหนดรหัสผ่าน เพราะรหัสผู้ใช้งานเราจะใช้เลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นท่านสามารถกดรหัสผ่านได้เองตามเงื่อนไข ที่กำหนดได้นะครับ เราสามารถกดข้อกำหนดการตั้งรหัสผ่านตรงนี้ได้นะครับ ก็จะบอกว่าต้องมี ภาษาอังกฤษตัวใหญ่หนึ่งตัว มีสัญลักษณ์หลักพิเศษหนึ่งตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ความยาวเท่าไหร่นะครับ พอเราตั้งเสร็จเรียบร้อยก็กดยืนยันนะครับ ก็จะเป็นการ ลงทะเบียน เข้าใช้งานได้นะครับ ทีนี้พอเราได้ รหัสผู้ใช้งานซึ่งเป็นเลขประจำตัวประชาชนสิบสามหลักนะครับพร้อมกับรหัสผ่านที่เราตั้งนะครับนี่ผมเน้นย้ำนะครับอันนี้คือระบบ mobile app สำหรับ บุคลากรภาครัฐนะครับไม่ใช่ของส่วนราชการผู้ขอนะครับ ที่เขาไว้สำหรับตรวจสอบหรือยื่นขอรับเงินบำเหน็จบำนาญและเงินอื่นในลักษณะเดียวกันนะครับ พอ เราได้ รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมากดเข้าสู่ระบบเมื่อสักครู่เรากดลงทะเบียนใช่ไหมฮะ เรากดเข้าสู่ระบบนะครับ พอเรากดเข้าสู่ระบบเรียบร้อยเนี่ย เราใส่เลขจำนวนสิบสามหลักนะครับใส่รหัสผ่านกดเข้าสู่ระบบนะครับ เราจะเจอหน้าเป็นเป็นหน้าแรกเลยครับ ก็จะบอกว่ายินดีต้อนรับเป็นชื่อท่านนะครับแล้วก็จะมี เมนูสามขีดตรงนี้ท่านสามารถกดได้นะครับพอกดปุ๊บเนี่ยก็จะมีทั้งหน้าหลักมีข่าวสารมีช่องทางการติดต่อนะครับคำว่าช่องทางการติดต่อก็คือจะมีทั้ง ระบบจะตรวจว่าท่านเนี่ย สังกัดส่วนผู้ขอไหนผู้เบิกไหนแล้วก็นายทะเบียนที่ไหนนะครับรวมถึงช่องทางการติดต่อของกรมบัญชีกลางด้วยก็จะมีทั้ง